นี่คือของว่างของหมาบ้านเรานะ คือแตงโม <laughs> พ่อปลูกเป็นสวนเลย ปลูกไว้กินเอง ดูสิ จุกทอง อร่อยไหม
เสือทอง
จุกทองกับเสือทอง ตอนนี้จุกทองกำลังกินแตงโม กินอย่างอร็ดอร่อยเลย กินทานอาหารเย็น เพราะไม่มีข้าวให้หมากิน ก็เลยเอาแตงโมให้หมากิน อร่อยไหมลูก และยังมีเสือทองนั่งต่อคิวรอกินอยู่หนึ่งตัว เสือ เสือ จุกอิ่มหรือยัง
ยังไม่อิ่มครับ
ฮะ อิ่มหรือยัง อิ่มหรือยัง จุกนะ เฮ้ย อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วบ่ อิ่มแล้วให้เสือนะ เสือนอนรออยู่นู่นน่ะ